วันนี้เรามาตัดต้นมันนะครับรอยดูหมาคุยนะครับ ให้ชมหัวนะครับ นี่นะครับหัว นี่นะครับที่ขาดไปนะครับ ดูหัวนะครับ นี่ บึ้มบึ้มบึ้มทุกกกแน่นอนนะครับ นี่แหละครับผลงานทางใบ กันแล้งเด็กลากโครงสร้างหนองหัวนะครับ จากไร่โฟโต้เดี๋ยววันนี้ตัดต้นมัน ส่ง ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ดูได้ทั้งแปลงนะครับ ยอดเยิดเราให้ดูว่ามันเราไม่ ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่มีโรคแน่นอน อย่างเงี้ยครับไล่8 ตันอัพครับ โอ้หัวอะไรมัน3 นิ้ว4 นิ้วนู่นเหรอ3 นิ้วนี่ผมว่าเล็กไปนะครับ ขึ้น4 นิ้ว5 นิ้ว โอเคครับเดี๋ยวตัดก่อนนะครับกำลังเตรียม สวัสดีครับ